สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอชีตานะคะสำหรับไกด์ไลน์ประจำวันนี้มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำกายของทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ อ่า ไกด์ไลน์ประจำวันนี้นะคะว่าไพ่จะออกมาแนวไหนนะคะ อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรนะคะ ใบแรกเขานะ เป็นช่วงของฤกษ์งามยามดี หยิบจับอะไรเป็นจังหวะที่ดีนะคะ จะทำอะไรก็ให้รีบลงมือทำนะคะ จะทำพิธีกงพิธีกรรมไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรใดๆก็รีบทำนะคะ เห็นไหมคะนะเป็นช่วงเวลาของจังหวะที่ดีนะคะ ไปต่อไปนะคะ อืม ให้ระวังในเรื่องของลมเพลมพัดนะคะ ไปไหนมาไหนก็ยังต้องระมัดระวังอยู่ นะ ยังต้องระวังอยู่ แล้วก็ ขอเปิดก่อนนะ เป็นช่วงของฟ้าเปิดนะคะ ฟ้าเปิดนะ สิ่งดีๆก็กำลังจะตามมา บางคนนะ ถ้าหากว่ายังอยู่กับคู่ยักษ์คู่เวรคู่กรรมคู่มารคู่อะไรอย่างเงี้ย ทะเลาะเบาะแว้งใช้อารมณ์กัน หลังจากนี้มันจะจบสิ้นแล้วนะคะ คุณจะเจอคู่รักที่แบบ ไปกันยาวๆถึงแก่เฒ่าเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ย ถึงกับขั้น ถ้าใครที่ยังไม่มีคู่มีเกณฑ์ได้แต่งงานนะคะ เนี่ยรดน้ำสังนะคะ และไพ่ก็มาเตือนอีก มันจะมีบางอย่างมาล่อลวงคุณนะคะ มาล่อลวงคุณก็ให้ระมัดระวังด้วย แล้วก็มีพลังงานมืดดำ มีพลังงานบางอย่างคอยฉุดรั้งคอยดึงให้คุณ จะดึงคุณให้ตกต่ำจมดินอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นภาพไหม เห็นไหมคะ คอยจะดึงคุณอยู่ คอยจะฉุดคุณอยู่ แต่ก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ แล้วก็มีพลังงานอย่างที่บอกแหละ ที่บอกมาล่อลวงคุณนะ แต่คุณจากหน้าไพ่คิดว่าคุณน่าจะตัดสินใจได้ดี เลือกในเส้นทางที่ถูกต้อง คุณไม่หลงไหลไปกับสิ่งที่มาล่อลวงนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็สวัสดีค่ะ